ดีที่ได้มาบวชเป็นหนึ่งในแสน สาธุจ้าสาธุสาธุ มันไม่ง่ายเลยที่ใครจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ ใช่จากการบวชคือ คือเพศภาวะอันสูงสุดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็เป็นชีวิตสุดท้ายในสังสารวัฏด้วย ตั้งอยู่ในตรงนี้ พอถึงจุดอิ่มตัว ในชีวิตการเวียนว่ายแต่เกิดแล้วเนี่ยมันเบื่อสุดขีดเลยเพราะไม่มีอะไรใหม่ในสังสารวัฏ นี่นะจ๊ะมีเกิดแก่เจ็บตาย นี่นะ <laughs> มีโลกธรรมแบบประการ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีคนสรรเสริญ มีคนนินทามีสุขมีทุกข์ก็วนๆเวียนๆกันไปอย่างนี้ นี่นะจ๊ะ ถ้าหากประมาทในการดำเนินชีวิตไม่มีความรู้เกี่ยวกับ เรื่องราวของลอบกรรมมากฎแห่งกรรม อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ที่ควบคุมพฤติกรรมเราอยู่ นอกเหนือจากกฎหมายอะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ นี่เราคือไปทำผิดทำพลาดคาราโอ ชีวิตก็ ต้องพลัดไปอบายอีกยาวนานทีเดียว แล้วก็เลยเบื่อเบื่อมากๆเพราะนั้นผู้ที่เบื่ออย่างนี้จึงจะไปอยู่เพศภาวะอันสูงสุดคือการเป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ได้นะจ๊ะ เพราะนั้นมันไม่ง่ายเลยที่ใครจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ ทำให้ผมภาค